กลุ่มของเราตั้งขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ที่จะเอามูลไส้เดือนนั้นไปใส่ในสวนส้มของเราและสวนกล้วย เดิมทีเดียวสวนผลไม้ของเรานั้นใช้ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีนั้นมีราคาสูงมากขึ้น เราก็เลยว่าเอามูลวัวมาใช้เพื่อจะเลี้ยงปุ๋ยให้ไส้เดือนอยู่ ไส้เดือนที่เราเลี้ยงน่ะเป็นพันธุ์ AF ก็คือ American Night Crawler นะคะ เป็นพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงในประเทศไทย แล้วก็เอาปุ๋ยที่ได้น่ะไปใช้กับในสวนของเราเอง ปรากฏว่าได้ผลดีขึ้น ส้มของเรามีรสหวาน กล้วยของเรามีผลผลิตดีขึ้นนะคะ แล้วก็เราก็ขยายไปยังกลุ่มของเพื่อนบ้านที่มาทดลองใช้ เพื่อมาขยายโรงเรือน เพื่อมาเตรียมขยายไปจำหน่ายในท้องถิ่นนะคะ จากผลที่เราประกอบการมาได้ประมาณ 6-7 เดือนนะคะ ผลประกอบการของเราก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้ บางส่วนเราก็จะ ไปให้โรงเรียนใช้ทดลองใช้ในโรงเรียน แล้วก็วัด แล้วก็มีบางกลุ่มมาขอซื้อตัวไส้เดือนจากเราไป เอาไปขยาย ที่เขาจะไปเลี้ยงต่อ การทำปุ๋ยมูลไส้เดือนนี่ไม่ยากนะคะ แล้วก็แรงงานก็ไม่เหนื่อยมากด้วย เป็นการใช้แรงงานของสตรีที่ไม่ต้องทำงานกลางแจ้ง เชิญชวนให้ทุกคนนะคะ มาทดลองกันเลี้ยงปุ๋ยมูลไส้เดือนค่ะ ในอนาคตนะคะ กลุ่มปุ๋ยมูลไส้เดือนของเราเนี่ย เราก็จะทำผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มขึ้นก็คือ ดินผสมพร้อมปลูกผสมด้วยปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มที่จะคิดโครงการกันมาแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างคือปุ๋ยน้ำจากมูลไส้เดือน และการขยายกลุ่มเครือข่าย การเลี้ยงปุ๋ยมูลไส้เดือนของเราเนี่ย โดยมีกลุ่มที่มาดูงานจากเรา เช่นทั้งกลุ่มสีมงคล กลุ่มอำเภอไทรโยคของเราเองนี่นะคะ แล้วก็มีกลุ่มทางท่าม่วงกับทำ พนมทวน บางกลุ่มน่ะเขามาดูงานแล้วเขาก็ซื้อตัวไส้เดือนจากเราไป เพื่อไปทดลองเลี้ยง ในอนาคตเราก็น่าจะมีเครือข่ายของปุ๋ยมูลไส้เดือนเพิ่มมากขึ้น และ ความหวังของกลุ่มเราก็คือ การที่เอาปุ๋ยธรรมชาติเนี่ยไปสู่ดินทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ขึ้น ลดการใช้สารเคมี ต้องขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ให้โอกาสเราในการกู้ยืมเงินมาทำในสิ่งที่เราชอบ เพื่อพัฒนาตนเองและก็กลุ่มของเรา ถ้าท่านใดที่อยากจะเข้ามาทำกิจการของตนเองหรือของกลุ่ม โดยที่จะหาเงินทุนที่ดอกเบี้ยต่ำมากนะคะ ขอเชิญชวนให้มาใช้บริการของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะ ขอบคุณค่ะ